ชั่วโมงฟิสิกส์ เอาละครับนักเรียนในสัปดาห์หน้าเราจะมีการสอบเก็บคะแนนเรื่องแรงมวลและกฎการเคลื่อนที่กันนะครับข้อสอบมีสามข้อนักเรียนทุกคนไปอ่านเรื่องนี้ไหมพร้อมนะครับพบกันใหม่วันพุธหน้าหัวหน้าห้องจัดไป นักเรียนเคารพก็เป็นคีตภัทรใช่ไหมหัวหน้าห้องเรา ขอบคุณครับคุณครู แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ หลังจากที่อาจารย์วีระที่สอนฟิสิกส์เดินออกจากห้องไป นี่มันเพิ่งจะเปิดเทอมใหม่แท้ๆทำไมการสอบคะแนนมาไวเออใช่ใช่ไหมใช่ไหมก็เพิ่งจะบอกอยู่เปิดเทอมนี่ยังไม่ทันอะไรสอบแล้วเหรอเนี่ยจะสอบได้ไงนะ แย่แล้วนี่มันแย่แน่ๆ เจ้าเอกที่สภาพเหมือนกับคนนักโทษที่ได้ฟังคำตัดสินประหารเลยครวญครางออกมาเบาๆกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะมนุษยชาติได้พบกับความสิ้นหวังอะไรมาจุนโกะอะไรแถวเนี้ย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะอย่าเพิ่งจิตหลุดไปอีกเหตุการณ์ที่มนุษยชาติต้องเผชิญหน้าความสิ้นหวังแบบนั้นสิเฮ้ยมึงดูรายการเราป่ามากไปปะเนี่ยฮะ นี่มันก็แค่สอบเก็บคะแนนเองนะไม่ใช่ออกไปสู้กับยักษ์หกสิบเมตรซะหน่อยแหมไททันซะด้วยนะอืมจะทำเอ็นโอเวอร์ไปหน่อยเลยนะ อย่ามาดูถูกการสอบเป็นเรื่องเล็กน้อยเด็ดขาดนะเว้ย แงนหน้ามองเจ้าเอกที่ลุกพรวดขึ้นมาด้วยสีหน้าเหนื่อยหน่ายเฮ้ย มันร้ายแรงขนาดนั้นหรือไงวะแค่เรื่องเก็บข้อสอบเก็บคะแนนสอบแค่เนี้ย ร้ายแรงขนาดมนุษยชาติสิ้นสูญสิ้นเหรอเว้ย ขอเนื้อไม่เอาน้ำได้ไหม <laughs> ก็ทดสอบครั้งนี้ได้คะแนนต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาม่าตัดค่าขนมโอ้โหเจ็ดสิบเลยสูงอยู่นะ จะไหวเหรอเว้ยเองเองฉลาดปะเนี่ยยังไม่รู้เลย ว่าแล้วเชียวพ้นเรื่องนี้จนได้กลัวกลัวโดนตัดค่าขนมมากใช่ไหมมึง <laughs> ช่วยติวให้ด้วยได้ไหมรินไม่ว่างคุณจีบสาวโอเคป่ะ <laughs> เจ้าเอกกระโจนมากอดแขนผมอย่างรวดเร็วอืมเอาเอามึงอย่ามาออดอ้อนเว้ยไม่เอาเอกไม่เอาเฮ้ยความเป็นเพื่อนเราตลอดสี่ปีมีค่าแค่นี้เองเหรอเว้ยเออค่าแค่นั้นแหละอืมเจอแฟนแล้วก็ไม่สนใจหรอกมีแล้วเหรอยังก็กำลังจะจีบโอเคไปไกล เจ้าเอกเริ่มโวยวายเสียงดังอีกครั้ง ไม่เกี่ยวความเป็นเพื่อนเว้ยเอกเว้ยการสอบนะความความจีเนียสของแต่ละคนความฉลาดของแต่ละคนไม่เกี่ยวกับความเป็นเพื่อนเว้ยคือถ้าคนมันเกิดมาโง่มันก็โง่อะคนที่มันฉลาดมันก็ฉลาดเจ๊ป่ะ <laughs> ทุย เจ้าเอกผลักแขนผมออกไปด้วยท่าทางอารมณ์เสีย ไอ้งกไอ้เพื่อนนี่แหละคุณเอาโค้ดที่กูเลี้ยงไว้เมื่อสองวันก่อนคืนมาเลยเดี๋ยวกูซื้อให้ <laughs> แหม ไอ้ที่บอกว่าเลี้ยงนะมันเงินกูด้วยซ้ำอีกกระป๋องที่ออกมาให้ก่อนน่ะเมื่อไหร่จะให้คืนวะฮะฮะ โอ้ยไม่รู้เพื่อนบ้างอนแล้วโอ้อะไรของมึงเนี้ย เจ้าเอกว่าพลางนั่งเชิดหน้าไปทางอื่นเพราะกระทำแก้มป่องเล่นเอาอวัยวะส่วนที่ใช้เดินของผมมันสั่นไปหมด <laughs> ขาใช่ไหมอยากโดนขาไหมส้นขาเนี่ยส้นขาพูดให้สุภาพนะ <laughs> ภาษาหยาบคือส้นทิงโอเคใจเย็นๆอดทนเอาไว้ก่อนตัวฉันอย่าเพิ่งลุกไปถีบมันตอนนี้อืมเย็นไว้เย็นไว้นะโมพุทโธหนอสังโฆหนออืม เจ้าเอกนั่งหน้าบูดพลางเหลียวมามองผมเป็นระยะระยะอยากพูดอะไรก็พูดมาดิเฮ้ย <laughs> เฮ้ยขอให้อลิช่วยติวไว้ก็ได้วะอ้าวอลิจะช่วยเองเหรอ ฮะ เจ้าเอกพูดเสียงดังพร้อมกับลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว อ้าวไปจริงเดี๋ยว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  ผมรีบลุกขึ้นพร้อมกับกระโจนไปกอดเจ้าเอกสุดตัวทันที อืม อ้าว เจ้าเอกขยับตัวไปมาอย่างแรงด้วยความอึดอัดเพราะก็พยายามแงะร่างผมออกไปไกลๆ แต่ว่านักใครยอมปล่อยกันล่ะเอา ก็จะไปอะไรกับอลิสอะถ้าเกิดมันจะไปจีบอลิสก็ไปดิผมไม่ได้อะไรอยู่แล้ว เอกครับ อะไรวะ เจ้าเอกตอบเสียงห้วน เรายังเป็นเพื่อนกันอยู่ไหมครับ ใครเพื่อนมึงโมโมเมจบไปแล้วเขาพูดเมื่อกี้ลดน้ำใจมึงอะไรเนี่ยกูจะไปขอสาวติวที่ห้ามใหญ่มึงนี่ฮะ เจ้าคิดเจ้าแขจริงเว้ย เอกนายก็รู้ว่าคะแนนเราก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่นัก <laughs> แต่ก็ดีกว่ากูก็นี่ไงก็ไปอ่านหนังสือทบทวนเองดิไป หมดความทนแล้วไอ้ห่านี่ ปล่อยอย่างนี้กูไปหาลิศมึงยุ่งอะไร ก็ก็นั่นแหละกูไปด้วยเออ ไม่ไม่อ่านหนังสือดิอ้าว เจ้าเอกพูดเสียงดังเพราะกับปากยื่นชื่อชื่อ ได้ทีเอาใหญ่ เพื่อนเอกครับนายก็รู้ว่าเราไม่ได้หัวดีขนาดนั้นนะครับบางครั้งเราก็อยากได้ช่วยคนมาสอนเหมือนกันครับอืม พยายามกล่อมมาด้วยน้ำเสียงอ่อนๆบ้าง โหทีนี้มาอ้อนแบบนี้ต้องมีอะไรมาเซ่นไหว้ครับลินครับไม่งั้นไม่มีทางยอมครับบอกเลยครับ ฝากไว้ก่อนเลยหัวกวกแต่คือเอาจริงๆผมก็ไม่ได้สนใจเท่าไหร่นะ <laughs> ทำไมวะก็ปล่อยให้เอกมันเอาไปอลิสผมไม่สนใจนะคือผมจีบสาวแว่นอยู่ไงพระเอกเรื่องนี้หรือว่าไอ้พระเอกเรื่องนี้มันจะตั้งฮาเลมวะคือเวลาเอกจะไปหาสาวคนไหนนี่ไม่ได้ต้องห้ามไว้ก่อนกูจะสร้างฮาเลมจะเอาหลายคนอะไรอย่างงี้ปะ <laughs> ไอ้ห่าไปยุ่งอะไรกับมันก็ปล่อยไปดิให้มันจีบไปเป็นอะไรไปอ่ะ แล้วเองจะเอาอะไร สเต็กหมูพริกไทยดำร้านพี่อ๋อยลงอาหารจานหนึ่งโหร้านพี่อ๋อยเลย โหยไอ้นี่เล่นของแพงจานห้าสิบเลยนะเว้ยก็ไม่แพงเท่าไหร่นะ <laughs> ต่อรองนิดนึงได้ไหม <laughs> ไก่ย่างพริกไทยดำก็ได้ ลดลงมาห้าบาทเอาไงดีวะเนี่ยก็เอาไปดิเป็นไรไปอ่ะ จะเลี้ยงเหรอ ถ้าเกิดเราไม่ให้เราไม่เลี้ยงมันมันจะไปจีบอลิสป่ะ ไม่ให้อีกว่ะถ้างั้นอ่ะไปเลยตามสบายไม่ให้ ฝันไม่เถอะไอ้งกเอ้ยอยากทำอะไรก็ทำ ผมปล่อยไปที่กอดเจ้าเอกอืมแล้วก็ยัดบั้นท้ายอวบๆของมันอย่างแรงอืม อ่านหนังสือก็ได้วะโถไปไปหาอลิสก็ไปไม่ได้ว่าอะไร อ่านหนังสือเองก็ได้ห้องสมุด น่าจะมีคีตพัฒน์รออยู่แหละเป็นแผนผมเว้ยผมรู้อยู่แล้ว ผมรู้อยู่แล้วถ้าเกิดเราให้เราปล่อยให้เอกมันไปไปไปติวหนังสือกับอลิสอะมันจะจีบอลิสและผมก็จะมีเวลาไปจีบสาวแว่นผมอืม เดินมุ่งหน้าไปยังห้องสมุดด้วยอารมณ์คุกรุ่นอืม สาวแว่นรอเราอยู่ป่ะเนาะ ไอ้พวกเล่นรู้จักเวลาเวลาใช่เวลาเล่นไหมเนี่ยอืมนี่คิดโมโห ก้าวเท้ายาวๆเร่งความเร็วไม่นานขาทั้งสองก็พาร่างผมมาถึงที่หมาย เอาละตนเป็นที่พึ่งแห่งตนถ้าตนไม่ช่วยตนแล้วใครจะช่วยตนอืมนี่ ผมพูดออกมาเบาๆก่อนที่จะพลางก้าวเข้าห้องสมุดไปด้วยอารมณ์เซ็งๆอืม หมวดวิทย์อยู่ด้านในสุดใช่ไหมว่า บนพึมพำพลางเดินไปที่ชั้นที่มีหนังสือวิชากรรม วรรณกรรมเข้าไปด้านใน บอกตรงๆนะผมก็ไม่ค่อยได้เข้าห้องสมุดเท่าไหร่แล้วนะแต่ตอนแรกก็เข้ามาอยู่ นี่นี่หืม เสียงเล็กของใครบางคนดังแว่วมาส่วนจะเป็นคนที่คุยกันข้างหลังแล้วมั้ง นี่เธอน่ะอ้าว เอเลี้ยวขวาที่ล็อกหน้านี่เหรอมั้งเนี่ย นี่อ้าวเวรกรรม ใครอ่ะเว้ยใครมาเดี๋ยวสะดุ้งสุดตัวหันหลังทันที กว่าจะหันมาได้สักทีนะเรียกตั้งนานเนี่ย หวัดดีสาวแว่น จ้อไปตาเธอสีเขียวตอนนี้ตาเธออารมณ์ดีใช่ไหมทำหน้าบูดบึ้งได้เออใช่ถ้าเกิดเป็นตาแดงน่าจะได้อารมณ์แล้วก็โหดถ้าเป็นตาเขียวจะทำอารมณ์ได้เยอะเฮ้ยเว้ย จ้อไปผมเดินตามรูทสาวแว่นอย่างเดียวจริงๆเนี่ยไม่เจอคนอื่นเลยเจอแต่สาวแว่นผมมาถูกรูทใช่ไหมอืมบอกแล้วผมเป็นเซียนเทพนักจีบท่านเซียนเกมจีบสาวผมรู้เลยว่าถ้าเกิดเลือก choice ไหน choice ไหนจะมา route ไหนนี่ route สาวแว่นเว้ยเย้ กว่าจะหันมาได้สักทีนะเรียกตั้งนานเนี่ย เด็กสาวอยู่ตรงหน้าทำแก้มป่องเอ้ยนี่มันหัวหน้าห้องนี่หว่าอ้าวสวัสดีครับท่าน มีอะไรเลยครับหัวหน้าห้อง คือเปล่าไม่มีอะไรหรอกก็แค่ทักเฉยๆแปลว่ามีอะไรแล้วทักไม่ได้เหรออ้าว โอเค หัวหน้าห้องทำแก้มป่องอีกครั้งว้าน่ารักก็ใช้ได้ ก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับ หลา หน้าแดงทำไมน้ำตาไหลทำไมเล่า ดูดูหน้าดิ ว่าแต่มาหาหนังสืออ่านเลยครับหัวหน้าห้องครับ อ้าวยิ้มเลยไม่ใช่หรอกพอดีว่าวันนี้เป็นเวรเขาอ่ะ ทำไมพูดจาขี้ขู่ พูดพลางชี้ที่ป้ายห้อยคอบัตรประจำตัวบรรณารักษ์อ๋อเธอเป็นบรรณารักษ์ด้วยอ๋อใช่ก็ก็น่าจะย่านอยู่เพราะเธอชอบอ่านหนังสืออยู่มั้ง พอดีว่าเมื่อกี้เห็นเธอเดินเข้ามาก็เลยตามมาทัก อ๋องี้นี่เองแต่ว่าบรรณารักษ์แท้ๆแต่เสียงดังจะดีอะครับอืมนี่อยู่ได้ อยากได้หนังสืออะไรล่ะบอกเขาได้นะทำไมต้องใช้เขาว่าทำแทนตัวเองว่าเขาอ่ะบอกเขาหน่อยดิบอกเขาได้ มันดูเหมือนแฟนกันไปหน่อยเปล่า <laughs> บอกเขาได้นะ สนิทไปไหม <laughs> ใจเย็นๆ จะจีบอยู่หรอก <laughs> เออก็ดีเหมือนกันนะมีบรรณารักษ์มาช่วยหาเร็วขึ้นเยอะเลย ผมอยากได้หนังสืออ้างอิงวิชาฟิสิกส์อะครับพอดีว่าสัปดาห์หน้าต้องสอบเรื่องแรงมวลและก็กฎการเคลื่อนที่อะไรใช่ไหม ผมไม่ค่อยถนัดวิชานี้เท่าไหร่นักเลยอยากได้หนังสืออ้างอิงสักหน่อยอะไรเงี้ยอืม โหยากเหมือนกันนะเนี่ยว่าแต่อ่านเองเข้าใจเหรอไม่เข้าใจถ้าจะมาสอนไหมล่ะ <laughs> หัวหน้าห้องว่าพลางเอามือจับที่แก้มตัวเองเบาๆเฮ้ย ไม่เข้าใจก็ต้องทำแหละครับตนไม่สามารถพึ่งตนและตนจะพึ่งใครแหละครับ พึ่งเขาก็ได้นี่นา อะไรอ่ะ <laughs> คือจะจีบอยู่แต่ว่าอย่าอาสามาเองเต้มันรู้สึกแปลกๆแต่ก็เอาก็เอานะก็เอาอยู่ <laughs> ฮะ ก็บอกแล้วไงว่าเดี๋ยวเขาช่วยเองทำไมถึงอยากจะช่วยอ่ะ งงจริงเหรอครับ เออโอเค หัวหน้าห้องยิ้มให้ผมด้วยท่าทางน่ารักขอโทษจริงๆครับ ขอโทษที่เคยคิดว่าเป็นคนเย็นชาไม่น่ารักขอโทษจริงครับไม่เธอก็คงจะเป็นคนอย่างนั้นแหละแต่ตาเธอสีเขียวอยู่ไงรอตาแดงดิ รอสักสิบนาทีได้ไหมพอดีกำลังจัดหนังสืออยู่น่ะอ่ะได้ครับได้ครับเอาดิครับ ครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งก็ได้ครับรอได้ แหมตอบตกลงอย่างรวดเร็วหัวหน้าห้องหัวเราะเบาๆเดินกลับไปโต๊ะบรรณารักษ์อีกครั้ง ผมเดินหาโต๊ะว่างๆตัวหนึ่งวางกระเป๋าไว้ลงบนโต๊ะแล้วหยิบหนังสือเรียนออกมาวางพร้อมกับสมุดโน้ตและดินสอ สายลมพัดเข้ามาจากหน้าต่างเบาๆ สายลมพัดเข้ามาจากทางหน้าต่างเบาๆประกอบกับความเงียบสงบแบบนี้บรรยากาศช่างน่านอนเสียจริงๆไม่ตีห้ามนอนนี่หว่า ระหว่างรอหาหนังสืออ่านไปด้วยน่าจะดีกว่ามั้งอืม ผมพึมพำเบาๆพลางนั่งคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยอยู่พักหนึ่งก่อนจะลุกขึ้นยืนพร้อมกับเดินออกจากโต๊ะไปหาหนังสือมาอ่าน ผมเดินตามทางเข้าไปด้านในตรงโซนหนังสือวิทยาศาสตร์ตามที่ตั้งใจไว้ตอนแรก รู้สึกจะอยู่แถวนี้มั้งอืม อ้าวตาแดงแล้วชิบหายกูโดนแน่นอนเห็นเลยตาแดงแล้ว นั่นมันหัวหน้าห้องนี่หว่าเดินมาจัดหนังสือแถวนี้เหรออืม มาจัดหนังสือแถวนี้เหรอครับ เธอหันกลับมาช้าๆพางมองผมด้วยสีหน้าสงสัย จัดหนังสือ what อ๋อใช่ครับก็เมื่อกี้หัวหน้าห้องบอกผมเองว่าจะมาจัดหนังสือก่อนไม่ใช่เหรอ บอกเองนะ ย้อนกลับไปบ้างหัวหน้าห้องขี้ลืมกว่าที่คิดนะเนี่ยหรือว่าสองบุคลิกนี้คือแต่ละคนก็มี มีความคิดมีความจำเป็นของตัวเองคือเปลี่ยนปุ๊บนี่คนที่ทำอะไรมาตอนแรกจะจำไม่ได้อีกคนนึงทำอะไรมาบ้าง เอางั้นเลยเหรอ ดิฉันจำไม่ได้นะคะว่าไปสนิทสนมกับคุณตอนไหนอ่ะ ก็นั่นน่ะสิ ไอตาเขียวก็สนิทไปแหละสีแดงก็ก็ make sense อยู่แต่ว่าเออเว้ยเวรกรรม เวรแล้วไง ถ้าจะมาติดสนิทแล้วก็มาทางไหนเชิญไปทางนั้นนะคะแค่นี้ก็สะอิดสะเอียนจะแย่อยู่แล้วค่ะ หัวหน้าห้องตอบเพราะกระเบือนหน้าหนีเออรังเกียจขนาดนั้นเลยครับใจเย็นครับ จะยืนอยู่ตรงนี้อีกนานไหมคะถ้าอยากยืนตรงนี้เชิญยืนไปจนตายนะคะ เว้ยไปแล้ว พูดจบก็เดินจากไปอย่างรวดเร็วทิ้งให้ผมยืนนิ่งกลายเป็นรูปปั้นด้วยความงงเป็นไก่ตาแตก ทำไมคนเราเปลี่ยนท่าทีง่ายจริงๆนะ มันมีสวิตช์อะไรเปล่าถ้าเกิดเจอพวกสองบุคลิกเนี่ยเราต้องหาให้ได้ว่าสวิตช์การเปลี่ยนเปลี่ยนบุคลิกของเธอคืออะไรและเราต้องคอยป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นต้องพยายามให้เป็นตาเขียวตลอดจะได้คุยได้เรื่อยๆถ้าเกิดเป็นตาแดงมันคุยกันไม่รู้เรื่องไง หลังจากที่ผมตั้งสติได้ก็ถอนหายใจออกมาเบาๆเหมือนโดนปั่นหัวไงไม่รู้สิแกล้งกูเปล่าวะแอบเปลี่ยนแอบเดินไปเปลี่ยนคอนแทคเลนส์แล้วก็เปลี่ยนบุคลิกเล่นหรือเปล่า <laughs> คงไม่ทำขนาดนั้นมั้ง ผมยืนเลือกหนังสืออ้างอิงที่ตั้งใจจะหาตอนแรกอยู่พักหนึ่งก็ต้องอ่านหนังสือเนาะ ไม่นานนักผมก็เจอหนังสือต้องการจนได้หลังจากนั้นไม่นานผมก็เดินกลับออกมาทางเดิมอีกครั้งเพื่อกลับไปยังโต๊ะ หัวหน้าห้องนั่งอยู่ที่โต๊ะอารมณ์ไหนเลยเนี่ยเมื่อกี้ด่าเราหยกๆมานั่งโต๊ะทำไมเนี่ย ไปไหนไม่ได้ช้าจังเขามานั่งคอยตั้งนานแล้วนะ กูไม่เข้าใจ ทำไมเปลี่ยนไว เออผมงงหมดแล้วครับเกิดอะไรขึ้นเนี่ยลองถามดูดิลองถามดูสักหน่อยเหอะไม่ไหวแล้ว คนเราจะเปลี่ยนท่าทีกันง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ เออหัวหน้าห้องครับ อะไรแย่ดูดูหน้าดูหน้า หัวหน้าห้องถามกลับมาด้วยท่าทางน่ารัก เมื่อกี้หัวหน้าห้องบอกว่าไม่อยากจะคุยกับผมไม่ใช่เหรอครับ มาทำไมหัวหน้าห้องเอียงคอด้วยความสงสัย ครับพูดแบบนั้นไปจริงเหรออ้าว ใช่ครับถั่วต้ม ตอบกลับอย่างรวดเร็วหัวหน้าห้องขมวดคิ้วเข้าหาการทำสีหน้าครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง แค่เราเล่นเองไปใส่ใจเลยไม่ได้หรอกนะโอ้ย what the fuck แล้วก็ยิ้มตอบกลับมาเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น มามามาเริ่มเรียนกันเถอะเดี๋ยวจะดึกไปเสียก่อนเออ เธอว่าพลางตบมือเล็กๆลงบนโต๊ะตรงหน้าเบาๆเป็นเชิงให้มานั่งได้แล้ว ผมได้แต่เดินไปนั่งตามที่เธอบอกด้วยความสงสัยหรือว่าหัวหน้าห้องจะเป็นพวกซินเดอเรลล่เลยครับไม่ซินแล้วล่ะ ตาแดงนี่ยันเลยส่วนนี้คือล่าเริงล่าเริงเดเละ <laughs> ผมได้แต่เก็บความสงสัยนี้ไว้ในใจเปิดหนังสือตามที่เธอบอกถามดิเฮ้ยเก็บไว้ทำถุยอะไรเหรอ เอาล่ะนะมาลุยกันเต็มที่เลยโอ้โห เธอว่าพลางจูกำปั้นเล็กๆขึ้นมาทั้งสองข้างเป็นเชิงให้กำลังใจเราทั้งสองคนเริ่มเรียนกันทันที ไม่รู้เรื่องแล้วมันเกิดขึ้นอะไรขึ้น <laughs> แต่ก็โอเคห้าโมงยี่สิบนาที โอ้ยเหนื่อยจังเลย <laughs> หัวหน้าห้องว่าพลางบิดร่างกายไปมาไล่อากาศปวดเมื่อยออกไปจะว่าไปเรานี่นั่งเดทกันนานเลยเนี่ยโอ้โห อืมพระเอกจะรู้ตัวหรือเปล่าว่าเรานั่งใช้เวลากับผู้หญิงสองต่อสองกันทั้งวันเนี่ยผมเองก็โยกคอไปมาไล่อาการปวดเมื่อยเช่นกันการนั่งเรียนนานๆมันก็ดีนะว่าไหม จะว่าไปหัวหน้าห้องกลับบ้านไงล่ะครับ เอ่ยถามขึ้นไหนๆเธอก็ช่วยติวหนังสือซะเย็นขนาดนี้ ผมไปส่งเธอกลับบ้านให้จะปลอดภัยให้เธอกลับคนเดียวนะอืมเดินจูงมือกลับบ้านด้วย บ้านเขาอยู่ไม่ไกลจากเรียนหรอกเดินไปราวๆสิบห้าทีก็ถึงแล้วล่ะทำไมเหรอ บ้านพระเอกนี่เดินสิบนาทีบ้านเขาสิบห้าทีอ่ะอืม น่าจะได้มั้งไปส่งก่อนแล้วค่อยกลับบ้านเรา เออคือ ตกลงค่ะ what the fuck ทำอะไรยังไม่บอกเลย ฮะ ก็เธอถามเขาว่ากลับยังไงใช่ไหมล่ะก็พอจะรู้แล้วว่าอยากไปส่งนี่ก็เย็นมากแล้วใช่ไหม หัวหน้าห้องว่าพลางยิ้มบางๆโดนดูออกจนได้ฮึมตาแหลมไม่ปวดไม่เบานะท่าน เออโอเคผมนะให้ผมไปส่งก็แล้วกันนะครับแทนคำขอบคุณที่ช่วยสอนไง ได้ค่ะรบกวนด้วยนะโอเคด้วยความยินดีครับผมอืม งั้นครับไปเก็บของก่อนนะได้ครับ แล้วกลับมากลายเป็นตาแดงเชื่อกูไหม <laughs> คืออะไรอ่ะ มันเปลี่ยนได้ยังไงมันมีสวิตช์อะไรอยากรู้จริงเลยพวกสองบุคลิกมันจะมีสวิตช์อยู่ในการเปิดปิดบุคลิกต่างๆอย่างฟุคาวะในเรื่อง Danganronpa ก็มีการไอในการปลดสวิตช์บุคลิกหนึ่งไปอีก genocider อีกแล้วก็เป็นคนธรรมดา อันนี้คุณเธอเขาจะมีสวิตช์คืออะไร หัวหน้าห้องพูดจบก็เดินมุ่งหน้าไปที่โต๊ะบรรลักษ์ทันที เธอน่ารักจริงๆแหละอืมรู้สึกโชคดีขึ้นมานิดหน่อยสิอ่ะเพิ่งเพิ่งจะรู้เหรอเพิ่งจะรู้ความน่ารักของสาวแว่นเอ้ย กูรู้ตั้งนานแล้วเออ ผมเก็บของใช้ส่วนตัวด้วยความรวดเร็วและยืนรอเธอที่หน้าห้องสมุด ไม่นานนักหัวหน้าห้องก็วิ่งออกมาหาผมด้วยท่าทางน่ารักสุดๆไปเลยแหละยังไม่เปลี่ยนใช่ไหมโอเคยังไม่เปลี่ยนโชคดีเหมือนกัน <laughs> เธอมาหยุดยืนตรงหน้า เธอมาหยุดยืนอยู่ตรงหน้าผมแล้วทำท่าวันทยาหัตถ์ให้พร้อมกับรอยยิ้มสดใส โอ้โห มุ้งมิ้งจริงๆพร้อมแล้วค่ะเจ้านาย เฮ้ยอย่ามาทำตัวน่ารักได้ไหม <laughs> เดี๋ยวปัดบีบขยี้ทุย ใจเย็นๆผมเป็นพวกเห็นของน่ารักไม่ได้ชอบบีบขยี้ค่ายหมดผมเลยไม่ค่อยจะมีสัตว์เลี้ยงไง เพราะกลัวเผลอบีบตาย <laughs> เผลอสะดุ้งสุดตัวเพราะไม่คิดว่าเธอจะเรียกผมแบบนั้นใจเย็นไว้อย่าคิดลึกเดียวนะอย่าอย่าอย่าคิดลึกโม่คิดได้แล้วมั้งผมว่าน่าจะมีใจอยู่หรอกเห็นหน้าแดงอยู่ไม่ใช่เหรอเห็นหน้าแดงอยู่อาจจะมีใจก็ได้ลองคิดดูก็ได้ แฮะก็แค่อยากลองเรียกดูเฉยๆไม่มีอะไรหรอกตกใจแหละ ก็แบบว่าไม่เคยมีใครเรียกมาก่อนครับว่าเป็นหัวหน้าอะไรอย่างนี้ น่าๆเราก็ต้องมีครั้งแรกนั่นแหละครั้งแรกเลยท่า คืองั้นถ้าเกิดผมอยากจะมีครั้งแรกกับคุณบ้างจะได้ไหมอะไรเหรอเอาเปล่าไม่มีอะไรครับผมทุย หัวหน้าห้องยิ้มกว้างด้วยท่าทางน่ารักสุดๆกลับกันเถอะ หัวหน้าห้องพูดพลางเดินอ้อมมาด้านหลังผมทันที ฝ่ามือเล็กๆของเธอดันเข้าที่แผ่นหลังของผมเป็นสัญญาให้ออกเดินได้แล้วจับมือก็ได้นะไม่ว่าเออได้ครับ ผมตอบรับและเดินออกทันทีหัวหน้าห้องตอนนี้เปลี่ยนมาเดินข้างๆเริ่มเอ่ยปากชวนคุยเรื่องต่างๆขึ้นมาเออผมไม่ได้กลับบ้านกับใครสักคนมานานแค่ไหนนะไอเอกเนี่ยตัดไป <laughs> ช่างหัวเอกมันแต่ว่ากลับบ้านกับสาวนี่มันเออ สุดติ่งกระดิ่งแมวโอ้ ระหว่างทางที่เดินกลับบ้านตลอดเส้นทางที่พบเจอร้านขนม หัวหน้าห้องจะปรี่เข้าหาร้านนั้นด้วยความสนใจราวกับเด็กๆผมหัวเราะเบาๆกับท่าทางของเธออื คือตอนเธอตาเขียวนี่เธอก็เป็นสาวคิคุอาโนเนะดีเนาะ <laughs> นี่นี่ลูกอมไหม เออหัวหน้าห้องหันกลับมายื่นห่อลูกอมเล็กๆสีสันสดใสไหมผมสามห่ออืม อ๋อเลือกสีอะไรเหรอ สีส้มสีแดงสีเขียว ไม่ขอบคุณสีพวกนี้อาจจะเป็นการบ่งบอกก็ได้ถ้าใช่หยิบสีเขียวน่าจะเป็นการเอาใจเธอได้อาจจะบ่งบอกถึงตาเธอเปล่าตาเธอสีเขียวถ้าเกิดเราหยิบสีเขียวจะเข้ากับตาเธออ้าว ยังไม่ได้กดเลย เอ้ามันมีเวลาด้วยเหรอผมไม่รู้เอ้ากำลังคิดอยู่เลย หัวหน้าเราแก้ป่องทำดีอะไรอ่ะไม่มีเวลาด้วยเหรอไม่กล้าตัดสินใจแบบนี้มันแย่เอานะเอ้าเดี๋ยวดิไม่ได้กดอะไรเลย กดผิดเหรอ กดไม่ทันมันมีเวลาผมไม่รู้มันมีเวลาด้วยเอา เฟลเลยกู เอ๊ะ หัวหน้าห้องจ้องผมอีกครั้งก่อนผมหายใจเบาๆช่างเถอะเข้าไปก่อนแล้วอ้าว แค่ไม่หยิบลูกอมนี่ถึงกับวิ่งหนีเอากู fail โอ้ยเลย เฮ้ย หัวหน้าพูดจบก็เดินออกไปหันกลับมาผมอีกครั้งพูดมาเบาๆผู้ชายหนักแน่นเขาไม่ชอบหรอกนะ และกูไม่ได้ save ไว้เลย แค่ไม่เลือกลูกอม โดนทิ้งเลย อีกสักพักหนึ่ง เธอคิดอะไรกันแน่ เขาไม่ทำอะไรนี่เขาทำอะไรเหรอทำอะไรกันวะ ไม่คิดจะบอกสินะอะไรอะไม่ทำอะไรนี่นา โอ้แล้วเล่นมาตั้งนานมาตายเพราะว่าเลือกลูกอมไม่ทันเนี่ยนะอะไรวะโคตรเซ็งอะโอ้โห อะไรวะ พูดไปไปเธอคงไม่ยอมรับหรอกเธอไว้อย่างอย่าเข้ามายุ่งเรื่องนี้เด็ดขาดเป็นเธอยังไม่ยกโทษให้หรอกนะ เออเข้าใจแล้ว อ้าว you not brave enough achievement บอกว่าเธอไม่กล้าพอใช่ไหม ได้ achievement ไม่กล้าพอไม่กล้าตอบเว้ยเอ้ย to be continue episode สาม coming soon อ๋อคือจบแล้วใช่ไหมรอ episode สามเราผ่านแล้วผมผ่านสอง episode แล้วเหรอ โอเคผมก็จบแล้วสำหรับการเล่น Blue Bird รอบแรก แม่งเอ้ย แค่ตอบไม่ทันไม่รู้ ตอบไม่ทันโดนตัดจบเลย <laughs> แต่ผมฮาอย่างหนึ่งคือเลือกลูกอมหน่อยดีเอาไม่เลือกแล้วกลับบ้านแล้วไม่ยุ่งแล้วอะไรวะแค่ไม่เลือกลูกอมไม่กลับบ้านเลยอะได้ achievement เลยคุณไม่หนักแน่นพอ โคตรเซ็ง ไม่ได้แล้วเดี๋ยว part หน้าผมจะมาเล่นใหม่โดยการเลือกลูกอมให้ถูก part นี้ตัด part ไปก่อน part หน้าจะมาลองเล่นดูถ้าเกิดผมเลือกลูกอมทัน แล้วจะเป็นยังไง ใครผมไม่รู้เลยนะว่ามันมันมีเวลาด้วยมันไม่บอกว่าผมเพิ่งจะรู้ว่ามันมีเวลาในแต่ละ choice เอาไอ้หอยเอ้ยไม่รู้โอเคครับผมงั้นก็ไว้เจอใหม่ในโอกาสหน้าก็แล้วกันตอนนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์ subscribe แชร์แล้วก็เม้นเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสร้างสรรค์ผลงานที่ดีไปผมนะถ้าใครที่อยากดู part ต่อไปไว้ก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะเด้อ เดี๋ยว part หน้าผมจะเล่นตั้งแต่แรกแล้วก็ไปเจอตรงนั้น ผมไม่ได้ save เลยควรจะ save เอาไว้กูลืมเลยทุกครั้งที่มี choice ควร save เอาไว้ในเกมพวกเนี้ย โหไม่ได้เล่นเกมจีบสาวนานลืมไปได้ยังไงก็ต้อง save แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะเล่นใหม่แล้วก็ลองไปเลือกดูว่าถ้าเกิดเลือกเลือกลูกอมแล้วมันจะได้อะไร โอเคผมไว้เจอใหม่สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนท่านฝูง